Bonjour สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง ไปไหนกันคะวันนี้ วันนี้จะพาไปเลาะพี่น้อง ไปเลาะชมสินค้าอันนะสินค้าลดราคาหน้าร้อนนะคะอ่าทุกๆทุกๆปีหน้าร้อนกับหน้าหนาวจะมีการอ่าอ่าเซลสินค้า ตอนนี้เขาเจ้ากะแบบว่าเริ่มจากเดือนสิงหาปุ๊บ เขาเจ้าก็สิเอาคอลเลกชันนั่นน่ะหน้าหนาวเข้ามา เพราะฉะนั้นล่ะต้องเอาหน้าร้อนนี่ขายเล่ออกไปให้หมดก่อน เออใช่ไหมคะ แบบเวลาหน้าหนาวกะ ถ้าจะเอาสินค้าหน้าร้อนมากะเซลหน้าหนาวใช่ไหมคะ ตอนนี้วันนี้เวลานี้เราจะไปเซลอันไปเบิ่งของลดราคาอ่าสินค้าหน้าร้อนนะคะ แปลว่าคือมื้อนี้นี่ไอดานี่เด้อจุดประสงค์ก็คือจะไปดูรองเท้าพี่น้อง รองเท้านี่ก็เป็นรองเท้าหน้าร้อน รองเท้าหน้าร้อนมันจะร้อนอีกกี่นานนานไหม มันจะร้อนอีกเดือนอ่าเดือนอ่าอ่าเดือนเจ็ดก็เดือนแปดเดือนเก้าเออใส่ได้สามเดือนพี่น้อง หลังจากนั้นก็คือจอด หลังจากนั้นก็คือจะเป็นหน้าหนาวนะจ๊ะโอเค แต่ว่าอย่างน้อยถ้าว่าเราได้สินค้าที่แบบว่า ราคาลดลงมาครึ่งราคาแบบนี้มันก็ถือว่าโอเค ใส่เท่ๆหน้าร้อนแม่นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ไปดูกันเลยจ้า มาถึงแล้วจ้าพี่น้อง ร้าน Maison Chaussures นะคะ ร้านนี้มันจะมีสินค้าราคาปานกลางพี่น้องบ่แม่นอ่าบ่แม่นอ่าแบรนด์เนมหรูหรา แล้วก็บ่ต่ำเกินไปอ่าถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วก็มีเอ่อทุกๆเอ่อทุกๆคุณภาพนะคะอ่าแต่ว่าไม่ใช่ชั้นแบบว่าเอ่อเอ่อหรูไม่ใช่แบรนด์เนมอ่าที่แบบว่าแพงลิบลิ่วนะคะ มันจะมีอีกเกรดหนึ่งสองเกรดต่อจากร้านนี้ไปนะคะ แต่ร้านนี้ส่วนมากแล้วรองเท้ามันจะเป็นหนังพี่น้องอ่าหนังดีอีกเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮาต้องเลือกเนาะจ้ะส่วนหลายรองเท้านี่จะมาจากอิตาลี จากเอ่อโปรตุเกสจากสเปนนะคะ แล้วก็เฮาเลือกเอ่ออย่างราคาที่แบบว่าปานกลางนี่หมายถึงว่าอยู่ประมาณอ่าห้าสิบยูโรถึงเจ็ดแปดสิบยูโรประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาเขาเซลลงมาสี่สิบกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นอ่าราคาก็โอเคแม่นบ่ล่ะจ๊ะ มันก็โอเคใช้ได้นะคะ ทีนี้จะเป็นพวกรองเท้าผ้าใบนี่เฮาก็มียี่ห้อ มันจะเป็นมียี่ห้อ เฮาสิเลือกเอายี่ห้อก็ได้คือกัน แต่ว่าถ้าว่าเฮาต้องการยี่ห้อโดยเฉพาะเลย มันจะมีร้านอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นอ่าอ่าร้านสำหรับสปอร์ตเนาะจ้ะแบบ Intersport บ่หรือว่า Go Sport บ่หรือหยังประมาณนี้นะจ๊ะ แต่ว่าร้านนี้มันจะมีรวมรวมอ่าอ่าทั้งยี่ห้อทั้งไม่ยี่ห้อให้เฮาเลือกเอาน่ะจ้ะเฮาเฮาอั่นเฮาเฮาก็เลือกเบิ่งนั่นแหละพี่น้อง มันมีอุ๊ยหลากหลายชนิดนะคะ ชอบแบบไหนก็จัดไปเลย ไม่ชอบก็เปลี่ยนร้าน <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นี่นะแม่ใหญ่ดานี่รับประกันเลยค่ะ อยู่ในร้านนี้อย่างน้อย ชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงน่ะพี่น้อง ลองซ้ายลองขวาลองไปลองมา สุดท้ายแล้วเป็นไงคะ บางทีพี่น้อง บางทีเสียเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่ได้อะไรเลยก็มี แต่ว่าส่วนหลายหั้นได้พี่น้อง ส่วนหลายถ้าเสียเวลาหลายปานนั้นล่ะ ต้องได้สิคะ คันบ่ได้ก็อู้ยเสียดายเวลา <laughs> ต้องได้ต้องได้พี่น้อง ถ้าบ่ได้ให้ตัวเองก็ได้ให้ลูกให้หลานแม่นบ่ล่ะคันซั้นก็อืมส่วนมากแล้วคุณสามีนี่บ่ได้ซื้อรองเท้าให้จักเทื่อดอกจ้ะ คุณสามีนั่นไปเลือกเอง เพราะว่าคุณสานี่นะคะ เดี๋ยวเว้าพื้นเพิ่นนิดหนึ่งเนาะ เพิ่นเห็นเพิ่นแก่ๆอย่างงั้นน่ะอุ๊ยเพิ่นวัยรุ่นแท้แล้วเนี่ย นั่น อันนี้ก็แบบวัยรุ่นเนี่ย แบบนี้นี่ดามีแล้วคู่หนึ่งเห็นไหมคะ ตอนนี้ลดราคาอีก อืมนั่นเห็นไหมคะ ตอนตอนคอลเลกชันออกใหม่ๆเราก็ซื้อ บอกโอ๊ยอันนี้ชอบก็ซื้อ พอเห็นเขาพอเห็นเขาลดราคาปุ๊บ อุ๊ยเจ็บใจ นี่ว่าจั่งซี้ได้นี่ อันนี้ก็แบบวัยรุ่นเนาะจ้ะเนี่ยวัยรุ่นวัยวัยแก่ๆแบบแม่ใหญ่ดานี่แม่ใหญ่ดาบ่ทันแก่หลายเดะพี่น้องห้าสี่เอ๊ะห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสี่บ่ทันแก่ แก่นิดๆจ้ะแก่นิดๆบ่ทันแก่หลาย นี่นี่พิวมานะคะ นี่โอเค นี่ สีหวานแหวว นี่มีมีหลานสาวมีนี่มีทุกอย่างให้เลือกพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ แล้วอยากมาอ่ามาเที่ยวฝรั่งเศสช่วงที่แบบว่าอ่าสินค้าลดราคานี่ต้องมาช่วงนี้พี่น้อง มาช่วงนี้เลยจนถึงกลางเดือนหน้า หมดอ่าหมดเขตกลางเดือนหน้าพี่น้องจ้ะนี่รองเท้าคู่นี้พี่น้องว่าป๊าดแม่ใหญ่ดาเลือกไปเลือกมาเลือกเพลินพี่น้อง เผลอแป๊บเดียวออกมาฝนตกหนักบัดนี้ จะกลับบ้านกันแล้วพี่น้อง ได้รองเท้ามาสามคู่พี่น้อง ของหลานสองของยายหนึ่งนั่นแน่ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยากให้แม่ใหญ่ดาไปโซนตัวใดล่ะ คอมเมนต์มาได้จ้า